ยำหน่อไม้นี่นะคะ ยำหน่อไม้ก็จะ พอ เราเอาไปโขลกแล้วก็ปรุงรสให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอามาผัดใส่กับหมู ใครจะผัดก็ได้ไม่ผัดก็ได้นะคะ อันนี้คือ กระเทียมกับพริกคั่วเสร็จแล้ว อันนี้คือ ใบขิงนะคะ ใบขิง ก็คือเอามาก็คือที่ว่าเราเอาหัวมันมาต้มน้ำกินนั่นแหละค่ะ แต่คราวนี้ใบมันอะ เราเอามาใส่ยำหน่อไม้ได้นะคะ แต่ถ้าบางคนเขาไม่ผัด เขาก็จะยำใส่กับน้ำปู น้ำปูแบบทางเหนือนะคะ น้ำปู แล้วเราก็ไม่ต้องผัด เราก็กินแบบนั้นได้ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่อันนี้ย่าจะเอามาผัดใส่กับหมูค่ะ แต่ถ้าเราผัด มันก็ถ้าเรากินไม่หมดมันก็จะเก็บไว้ได้ แบบไม่ต้องเสียนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปรุงรสก็จะด้วยรสดีนิดหน่อย น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ พอเราโขลกพริก แหลกแล้วแล้วก็หน่อไม้ใส่ ก็จะใส่น้ำปลาร้าไปเลยนะคะ ใส่ตามชอบเลยนะน้ำปลาร้าว่า ใส่มากก็เข้มข้นคนไหน น้ำปลาอย่าเพิ่งเยอะนะคะเดี๋ยวมันจะเค็ม ใส่รสดีนิดหน่อยพอค่ะ เดี๋ยวเราก็จะชิมดู เสียงเขียดมา ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอายำหน่อไม้ไปผัดนี่นะคะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ผัดนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปผัดใส่หมู แล้วก็ใส่ใบขิง หมูสุกแล้วเราก็เอา ยำหน่อไม้ใส่เลยจะได้ หน่อไม้นี่ที่เรามาก็คือเราต้มสุกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขิง ถ้าไม่มีใบขิงก็ใช้ต้นหอมผักชีได้ เสร็จแล้วยำหน่อไม้ นี่ค่ะ ใครไม่เคยก็ลองดูนะคะ อร่อย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ นี่นะคะ โหไอร้อน นึ่งข้าวเหนียวใหม่ๆ กินกับยำ หน่อไม้ ค่ะ ยำหน่อไม้กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ มากินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ย่าน้องคุณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ